안녕하세요 พบกับ channel เทโยเคกันทุกวันนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ซึ่งอยู่หน้า map ชื่อ map นี้นะฮะ เราจะเข้าไปกันเลย เราจะมายิงซอมบี้ เมื่อสักครู่นี้เลยเรากด เมื่อสักครู่นี้เราอ่านแล้วใช่ไหม เราเผลอไปกด map นี้เข้า <laughs> เราต้องกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนไป ขอดูก่อนว่าเฟรสมีใครอะไรหรือเปล่า โอ้โห ระวังเพื่อน ระวังเพื่อน โอ้โห เสียง จัดการเพื่อนจัดการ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 เรา โอเค โอ้โห นี่เสียงซอมบี้เหรอ เออเสียงซอมบี้เหรอ จนกว่าเพื่อนจะตาย เออ เพื่อนกลายเป็นซอมบี้ ต้องรักษาเพื่อนให้ได้ ต้องรักษาเพื่อนให้ได้ เพื่อนลุย ยังไม่พร้อมเพื่อน ยังไงเนี่ย มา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  มา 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 พาวนพาผีวนพาผีวน พาผีวนฮะ โอ้ โอ้ ผีมาผีมาผีซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้ ซอมบี้ เพื่อนช่วยคอยด้วยด้วยเพื่อนซอมบี้ เพื่อนกูพามา เพื่อนไปพาซอมบี้มาหา เพื่อน กูพาซอมบี้มาหา ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนจะตายแล้ว ช่วยหน่อย โอเค โอเค โอเคเพื่อน เออ ยิงไม่ค่อยโดน เออกว่าจะยิงโดน เออปืน ปืนดิ ปืน ปืนยิง ซอมบี้อีกปืนหนึ่งมาแล้วสินะ <laughs> ซอมบี้ตาย เพื่อนเอาปืนลูกซองยิงมันเลย ซอมบี้ก็หนีจัง หนีจังซอมบี้อ่ะ มาดิมาดิ มาดิ มามา ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ว้ายบอสอยู่ข้างๆบอสอยู่ข้างๆ เฮ้ยบอสอยู่ข้างล่าง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งผมจะตาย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 เลือดเลือด เลือด โอ้ ไหนอะบอส บอสมา โอ้โห เพื่อน ข้างล่างอย่าลงไปนะเพื่อนบอสอยู่ข้างล่าง ลูกบอสอยู่ข้างล่างอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงเพื่อนบอสอยู่ข้างล่าง ไว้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 อย่าไปทัน บอสอยู่นี่ บอสมา มาเลยบอส โอ้ยบอสเอ้ย เดี๋ยวดู มนุษย์ก่อนว่ามันรู้ก่อนว่าเพื่อนยังเพื่อนจะลงมาทำไมเพื่อน ขึ้นมา โอ้โห จุดดีซะด้วยจุดยิงปืนดีซะด้วยเพื่อน สุดยอดเลยจุดยิงปืน <laughs> จุดยิงปืนดี ดีงามพระรามแปด ดีงามพระรามแปดเพื่อนจุดดี ผีเขาไม่ได้แอมหรอกเพราะว่าปืนมีปืนดีขนาดนี้ มามามา ขอลดเสียงลงหน่อยเพราะว่ามันดัง ตรงปืนเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนโอเคมันไม่ได้ยินเสียงเราพูดเพราะว่ามันดังปืนนี่แหละมาให้หมดเลยผี เกิดใหม่ใช่ไหมเราอ่ะเราจะไปไหนเฮ้ย เฮ้ยผีจะไปไหน หนีไม่พ้นหรอกผีอ่ะ หนีไม่พ้นหรอกผีอ่ะ ขอหาที่จบคลิปก่อน โอเค ขอจบคลิปก่อน โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย